ข้อที่ สี่สิบ กันแล้วครับทุกๆคนครับ ใกล้จะเกือบถึงครึ่งทาง ครึ่งทางของซีรีส์นี้คือ ห้าสิบ ข้อนะครับ เพราะว่าฟังไม่ผิดฮะ บอยมีความตั้งใจไว้ว่าจะทำไว้สักร้อยข้อนะ เป็น หนึ่งร้อย problem นะครับ หนึ่งร้อย ข้อนะครับ ก็จะเป็นโจทย์ไอเดียต่างๆกัน หรืออาจจะคล้ายกันบ้างนะ นะครับ จะพยายามทำให้ครอบคลุมเท่าที่ทำได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดเนาะอ่ะเพื่อเป็นการเรียนรู้สั้นๆ เผื่อบางคนเรียนก่อนนอนครับ ถือว่าติวคณิตก่อนนอนสั้นๆนะ ไม่เกินสัก ห้าถึงสิบ นาทีอ่ะมาดูกันครับ ข้อที่ สี่สิบ ครับ ทุกๆคนครับ เป็นเรื่องอะไรฮะ ข้อนี้อ่านโจทย์ปั๊บต้องอ๋อเลยฮะ ข้อมูลชุดหนึ่งมี ยี่สิบ จำนวน มีค่าเฉลี่ย เจอคำนี้ก็อ๋อแล้วครับ ค่าเฉลี่ยชื่อเต็มๆในทางคณิตศาสตร์เรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ หรือจริงๆค่าเฉลี่ยเหมือนที่เราใช้กันในภาษาชาวบ้านเลยครับ ค่าเฉลี่ยก็คือจับมันมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด เช่น มีค่าเฉลี่ยของค่าขนมของทั้งสามคน ก็เอาเงินค่าขนมสามคนบวกกันหารสาม ถ้าค่าเฉลี่ยของค่าขนมของทั้งสิบคน ก็เอาทั้งสิบคนมาบวกกันและหารด้วยสิบ ทุกคนเข้าใจถูกต้องแล้วตามนั้นนะครับ เขาบอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งมี ยี่สิบ จำนวน มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบห้า นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดที่สอง มี สามสิบ จำนวน เฉลี่ยได้ สี่สิบ ถามว่าค่าเฉลี่ยของทั้งสองชุดเป็นเท่าไหร่ ไม่บอกล่วงหน้า สิ่งที่ผิดคือแบบนี้ จะมีหลายคนทำผิดคือ อ๋อ นี่ไงพี่บอย ค่าเฉลี่ยชุดแรก สามสิบห้า ค่าเฉลี่ยชุดที่สอง สี่สิบ หลายคนก็จับ สามสิบห้า บวก สี่สิบ แล้วหารสองเลย บอยบอกเลยนะ อันนี้คือผิดนะ อันนี้คือผิดนะครับ ไม่ใช่ x นะ ผิดนะครับ ผิดนะ ทำแบบนี้ผิดมหันต์เลยนะฮะ และส่วนใหญ่มักจะมีช้อยด้วยนะครับ บอยขอไม่คิดเลขนะ ทีนี้ทำยังไงครับ ต้องเข้าใจว่าชุดแรกเนี่ยมันเป็นค่าเฉลี่ยไปแล้วนะครับ หรือในทางคณิตศาสตร์มีสัญลักษณ์ย่อเรียกว่า x bar นะครับ ขอย่อว่าเป็น x bar หนึ่ง ค่าเฉลี่ยนี่ก็ขอเรียกย่อว่าเป็น x bar สอง หรือค่าเฉลี่ยชุดที่สอง ใครไม่รู้จักสัญลักษณ์ไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดใครเรียนระดับมัธยมก็จะหรือมหาวิทยาลัยก็จะใช้ตัวมิวตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ะ บอยขอไม่พูดถึงแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเจาะลึกเกินไป ทีนี้บอยจะบอกว่าเมื่อเรารู้ค่าเฉลี่ยของข้อมูลหลายๆชุดแล้วนะครับ อยากหาค่าเฉลี่ยรวม ค่าเฉลี่ยของทั้งสองชุดนี่คือค่าเฉลี่ยรวม ใครไม่รู้สูตรของค่าเฉลี่ยรวม ไปฟังที่มาต่างๆได้นะครับ จริงๆบอยอธิบายไว้ในคอร์สติวคณิตนี้แหละครับ แต่บอยให้เป็นบททดลองเรียนฟรีสองบทก็คือสถิติ ค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ในเรื่องนี้ครับ สถิติกับบัญญัติยาง บอยให้ทุกคนสามารถทดลองเรียนฟรีได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สองบทนี้เรียนได้ฟรี ใครสนใจทดลองเรียนฟรีสองเรื่องนี้มีเลยทักมาใน inbox เพจคณิตพี่Boyครับ หรือใครมี Facebook ส่วนตัวอยู่แล้วทักข้อความส่วนตัวมาถามก็ได้ว่าขอทดลองเรียนฟรีหน่อยเดี๋ยวว่าจะหาลิงก์กลุ่มให้นะครับ ถ้าเกิดทดลองเรียนฟรีแล้วอยากจะสมัครเต็มคอร์สที่เป็นทั้งบท ทั้งหมดผมจำไม่ได้ว่ากี่หมดนะ แต่ทั้งหมดมันเนื้อหาประมาณ หกสิบห้า ชั่วโมง ซึ่งจริงๆตอนนี้มัน หกสิบแปด ชั่วโมงแล้วเพราะบอยอัดเพิ่มเติมไปให้เรื่อยๆนะ จะอัปเดตข้อมูลให้เรื่อยๆในคอร์สนี้ ลงคอร์สเดียวจบใช้ได้หมดในภาคกนะครับ ไม่ว่าจะครูผู้ช่วยท้องถิ่นหรือ ก.พ.นะครับ อันนี้บอยบอกเผื่อไว้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นใครไม่รู้เรื่องค่าเฉลี่ยทักมาหาบอยได้นะบอยจะส่งลิงก์ให้เรียนฟรีนะครับ อยู่ในกลุ่มนะครับบอยให้เรียนสถิติฟรีอย่างละเอียดเลยนะอ่ะ ขออนุญาตข้อนี้บอยขอใช้สูตรเลย ค่าเฉลี่ยของทั้งสองชุดคือค่าเฉลี่ยรวม หลักการทำคือเอาค่าเฉลี่ยชุดแรก x bar คือค่าเฉลี่ยชุดที่หนึ่งคือตัวนี้ คูณกับจำนวนข้อมูลของชุดที่หนึ่งในทางคณิตศาสตร์จำนวนข้อมูลเขานิยมให้เป็น n เพราะฉะนั้นตัวนี้ n หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบจำนวนข้อมูลคือ ยี่สิบ ตัวนะครับ และเอาจำนวนข้อมูลชุดที่สองคูณกับค่าเฉลี่ยของชุดมันเองนะครับ อันนี้ x bar หนึ่งคือ สามสิบห้า ค่าเฉลี่ยของชุดที่สองนี่ก็คือ x bar สองห้อยด้วยเลขสองคือของชุดที่สองเท่ากับ สี่สิบจำนวนข้อมูลชุดที่สองเท่ากับ สามสิบ ภาษาเลขเลยย่อว่า เอ็น สอง นะครับ n คือ number นั่นเองครับทุกคน จับข้อมูลคูณค่าเฉลี่ยและเอาทุกชุดมาบวกกันแล้วหารคนทั้งหมด คนทั้งหมดก็คือคนของชุดที่หนึ่งบวกคนของชุดที่สอง อันนี้คือสูตรของค่าเฉลี่ยรวมครับทุกๆคน ส่วนใครอยากรู้ที่มาสูตรนะครับอย่างละเอียดนะครับ แล้วจะได้แทบไม่ต้องจำสูตรเลย ลองไปเรียนในกลุ่มที่บอยตั้งให้เรียนฟรีนะครับอ่ะมาดูกันครับ เพราะนั้นข้อนี้ก็ต้องเป็น ยี่สิบคูณสามสิบห้า บวกกับ สามสิบคูณสี่สิบ เห็นไหมครับ เอาสองชุดนี้คูณกัน และหารด้วยคนทั้งหมดคือ ยี่สิบบวกสามสิบ ที่เหลือคิดเลขจบแล้วครับ แล้วค่าสถิติเรื่องค่าเฉลี่ยเนี่ย ระยะหลังออกข้อสอบภาคกบ่อยนะ อย่าลืมดูไว้ด้วยนะครับ เรียนรู้ไว้ด้วยนะ ยี่สิบคูณสามสิบห้า เป็น เจ็ดร้อย สามสิบ สี่สิบ เป็น หนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบบวกสามสิบ เป็น ห้าสิบ เจ็ดร้อยบวก หนึ่งพันสองร้อย เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย หาร ห้าสิบ เหลือ สามสิบแปด บอยขออนุญาตตอบเลยนะทุกคนตอบคอควาย ใครคิดเลขตรงนี้ไม่ทันนะครับ ค่อยๆไปทดเลขบวกลบเลขที่บ้าน บอยขอย้ำอีกครั้ง เป็นการเรียนรู้ออนไลน์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องบวกลบเลขบอยจะไม่รอนะนะครับ ไม่ต้องห่วงนะที่ไม่รอเพราะทุกคนสามารถ pause หยุดและทดตามไปได้นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆไปทดธรรมดา ศูนย์ตัดศูนย์นะฮะ แล้วก็จะเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ตั้งหารยาวเลยหารด้วยห้า ห้า สาม สิบห้า นะครับ ลบกัน เก้า ลบห้า เหลือ สี่ ดึงศูนย์ลงมา ห้า แปด สี่สิบ นะครับ ปากก็บอกไม่รอนะฮะ สุดท้ายบอยก็ทดให้ดูอยู่ดี <laughs> ได้ สามสิบแปด ทันบอยนะ ไม่งงนะครับ ตั้งหารยาวธรรมดาเลยนะครับ ส่วนใครอยากรู้ที่มาสูตรนะครับ ก็ ทัก inbox มาหาบอยได้นะครับ เดี๋ยวบอยส่งลิงก์กลุ่มให้ทดลองเรียนฟรี สอง เรื่องไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนถ้าใครจะสมัครคอร์สเต็มนะครับ ขอโปรโมทคอร์สไว้นิดนึงนะครับ เผื่อใครสมัครคอร์สเต็มบอยบอกเลยว่าเป็นคอร์สเดียวเลยนะครับ จบเลยในการติวภาคกงงอะไรก็สอบถามบอยได้ตลอด จะเข้ากลุ่ม Facebook ทั้งหมด สาม กลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มลับ สาม กลุ่ม และกลุ่ม ไลน์ อีก หนึ่ง กลุ่มนะครับ ถ้าใครสนใจทัก inbox มาครับ ส่วนถ้าเกิดใครงงคำถามอะไรก็ทักมาถามบอยได้ตลอดครับสำหรับข้อนี้อย่าลืมนะครับ เรียนรู้เผื่อไว้ด้วยนะ ค่าเฉลี่ยออกบ่อยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในข้อถัดๆไปครับ เรียนรู้ด้วยความเข้าใจกับคณิตพี่Boyครับ ทุกๆคนครับ สวัสดีครับ